เอ้าน้องอะไรเนี่ยฮะ
พอดีเวียนหัวใจสั่นนิดหน่อยอ่ะพี่
เราได้กินน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย
กินพี่
เนี่ยบอกมาตรงๆเลยน้องอะใส่อะไรลงไปในน้ำ
น้ำไหมคะ น้ำไหมคะ ร้อนๆรับน้ำหวานๆสักถุงไหมคะสิบบาทเองค่ะน้ำไหมคะ พี่คะน้ำไหมคะ น้ำไหมคะ น้ำไหมคะพี่สิบบาทกันเลยค่ะน้ำค่ะ น้ำไหมคะ น้ำไหมคะพี่น้ำไหมคะถุงละสิบบาทเองค่ะสนใจไหมคะ
อืมนะเอามาสักถุงก็ได้ มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ยมีเยอะแยะเลย อ่ะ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 นี่ค่ะ สิบบาทค่ะ
สิบบาทนะ อ่ะ อืมอร่อยอ่ะน้องไม่ต้องทอนละเอามาให้พี่อีกถุงแล้วกัน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะพี่
อืม
นี่เลยค่ะพี่
น้ำอะไร
อันนี้น้ำแอปเปิ้ลเขียวค่ะ
โอเคโอเค
ขอบคุณมากนะคะ
โอเค น้ำก็อร่อยดีอะแต่ทำไมกินแล้วรู้สึกคอแห้งวะ คิดไปเอง
น้ำไหมคะ น้ำไหมคะถุงสิบบาทค่ะ น้ำไหมคะ ป้าน้ำไหมคะ
เฮ้ยน้องน้ำถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงละสิบบาทค่ะพี่ ดูก่อนเลยค่ะ
เอามาถุงนึง
อ่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายนะ ขับรถมาร้อนๆขอกินน้ำหน่อย อืม ปกติก็กินน้ำหวานบ่อยนะแต่ทำไมอร่อยจังอ่ะ
จริงเปล่าพี่ถ้างั้นอ่ะแบบอีกสักถุงไหมเนี่ยเยอะแยะเลย
เอามาอีกถุงดิเท่าไหร่อ่ะสองถุงอ่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทมา
ขอบคุณค่ะ
อ่าอร่อยจริงนะเนี่ย น้ำมาขายแถวนี้ทุกวันป่ะเนี่ย
ใช่พี่
จริงเหรอ
ค่ะค่ะเนี่ยหนูขายแถวนี้ทุกวันแหละพี่
อ๋อโอเคโอเคไว้รอบหลังอ่ะพี่ได้มาอุดหนุน
ร้อนนั่งพักกันดีกว่า เอาน้ำมากินสักถุงดีกว่า อืม อร่อยจริงๆเลยน้ำของเราเนี่ย อืม ชื่นใจจริงๆเลย น้ำสูตรพิเศษของเราเนี่ย ไปขายต่อดีกว่า น้ำไหมคะ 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 น้ำไหมคะพี่ถุงสิบบาทเองค่ะ
ไม่เอาอ่ะ ที่นี่ก็ขายน้ำ
ช่วยซื้อสักถุงเถอะพี่สิบบาทเอง
อ่ะ เอามาถุงหนึ่ง ช่วยซื้อถุงนึงนะ
นี่ค่ะสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
มีอะไรเหรอพี่
อร่อยอ่ะ ขอซื้อสูตรได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่อันเนี้ยสูตรลับเฉพาะเลยไปละ
อืม อร่อยนะเนี่ย ทำไมไม่ขายสูตรเนี่ย
<coughs> ไอ้ทำไมรู้สึกคอแห้งคอแห้งเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเราปกติ เป็นคนแข็งแรงไม่เคยป่วยไม่เคยไม่สบายนี่ <coughs> เฮ้ย ล่าสุดเราก็กินน้ำที่แม่ค้าขายให้เราอะเราเป็นเพราะน้ำนะต้องไปถามแม่ค้าดูซะแล้วอะ
เป็นอะไรไปเนี่ยเรา
เอ้าน้องเป็นไรเนี่ยฮะ
พอดีเวียนหัวใจสั่นนิดหน่อยอะพี่
อ๋อคอแห้งปากแห้งกระหายน้ำได้ป่ะ
ใช่ใช่พี่รู้ได้ไงอะ
อืมเราได้กินน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย
กินพี่
อืมเนี่ยบอกมาตรงๆเลยน้องอะใส่อะไรลงไปในน้ำ
เกือบลืมเลยอะสูตรลับสูตรเด็ดของเรา นี่เลย ใส่อาหารยังอร่อยยังนัวใส่น้ำต้องนัวมากๆแน่เลย อืมต้องใส่เยอะๆเยอะๆเยอะๆจะได้นัวๆอร่อยอร่อยอ่ะหมดเลยแล้วกัน อืมเรียบร้อย ลูกค้าไม่ติดใจได้ยังไงนี่เรามีสูตรลับเฉพาะของเรา เออกี่โมงแล้ว รีบทำรีบทำเดี๋ยวได้รีบไปขาย เออหนูใส่ผงชูรสไปอ่ะพี่หนูอยากให้เนี่ยน้ำหนูอ่ะมันนัวมันอร่อยหนูเลยใส่ไปซะเยอะเลยเนี่ย
ทำงี้ได้ไงคุณกินผงชูรสเยอะๆมันอันตรายรู้ไหมถ้าลูกค้าของคุณมีคนแพ้ผงชูรสขึ้นมาทำไงเขาอาจจะปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนได้เลยนะคุณถ้าหาหมอไม่ทันอะถึงตายเลยนะน้อง
ฉันขอโทษคุณฉันไม่รู้จริงๆ
หาทางอย่างเงี้ยกินเข้าไปเยอะแล้วสิไปไปไปโรงพยาบาลด้วยกันไป มาเลยมาเลยมา
พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง and action พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง and action.
หืมพูดว่าอะไร
ทำงี้ได้ไงคุณ
อ๋อโอเค